หนึ่งเคล็ดลับความจริงสัจธรรม ที่วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์มาแล้ว คุณรู้ไหม ว่าคุณน่ะมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะทำธุรกิจ อะไรก็ได้ ที่คุณเป็นคนเลือกว่าคุณจะเอาแบบไหน ระหว่างทำงานน้อยๆ แต่ได้ค่าตอบแทนมากๆ หรือคุณจะทำงานมากๆ เยอะๆ ใช้แรงงาน แล้วได้ค่าตอบแทนน้อยๆ ความจริงของโลกใบนี้คือคุณมีสิทธิ์เลือก และคุณก็เลือกชีวิตของคุณได้ เพียงแต่ไม่เคยมีใครมาบอกคุณ แล้วก็มาพูดให้คุณได้ยิน พี่กุลขอ confirm อีกหนึ่งเสียงนะคะ คุณเลือกได้ จงเลือกในสิ่งที่หัวใจของคุณปรารถนา